เทศบาลนครพิษณุโลก โดยการนำของดร.เปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล มุ่งพัฒนาสู่การก้าวเป็นนครแห่งความสุข เสริมสร้างคุณภาพชีวิต โดยให้ความสำคัญในการพัฒนาให้คนมีความเป็นอยู่ที่ดี ในสังคมที่มีความสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยมีหลักธรรมาภิบาล เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และบริหารจัดการที่ดี ปัจจุบันเทศบาลนครพิษณุโลกมีเนื้อที่ 18.26 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 64 ชุมชน มีจำนวนประชากรในเขต 63,882 คน โดยเร่งพัฒนาท้องถิ่นตามวิสัยทัศน์ที่ว่า พิษณุโลกเป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์สวยงาม ประชาชนมีความสุข เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเมืองอยู่ดี โดยการกำหนดทิศทางการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เป็นไปตามบริบทของเมือง เทศบาลนครพิษณุโลกมีการบังคับใช้การใช้ประโยชน์พื้นที่ตามกฎกระทรวงผังเมืองรวมเมืองพิษณุโลก พ.ศ. 2553 เพื่อใช้เป็นแนวทางการพัฒนาและการดำรงรักษาเมือง มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนให้เป็นเมืองหลักของภาคเหนือตอนล่าง และเป็นศูนย์กลางการพัฒนาพื้นที่สี่แยกอินโดจีนและประตูสู่เมียนมาเพื่อให้จังหวัดพิษณุโลกเป็นศูนย์กลางการค้า การบริการธุรกิจสุขภาพ การศึกษา และธุรกิจดิจิทัล และส่งเสริมระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก ตะวันตก East West Economic Corridor การพัฒนาด้านคมนาคมขนส่งโลจิสติกส์ รวมไปถึงการรองรับการเป็นเมืองไมซ์ซิตี้แห่งใหม่ของไทย โดยเทศบาลนครพิษณุโลกได้พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ริมตลิ่งทั้งสองฝั่งแม่น้ำน่าน เพื่อใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่นันทนาการ ส่งเสริมให้เป็นอัตลักษณ์เมือง และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของทุกช่วงทุกวัย มีกิจกรรมร่วมกัน นอกจากนี้ยังควบคุมการก่อสร้างอาคาร รวมถึงการให้คำปรึกษา เป็นไปตามผังเมืองรวมพิษณุโลก และกฎหมายควบคุมอาคาร การพัฒนาเมืองและชุมชนให้เป็นไปตามผังเมือง เทศบาลนครพิษณุโลกได้ร้องขอไปยังกรมโยธาธิการและผังเมือง ดำเนินการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณหลังตลาดสดเทศบาล 5 บ้านคลอง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาพื้นที่ตาบอดที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งดำเนินการโครงการแล้วเสร็จและแจกโฉนดที่ดินให้กับประชาชนเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมืองพิษณุโลกมีประวัติศาสตร์การจัดตั้งชุมชนมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งยังคงหลักฐานและโบราณคดีที่ตั้งพระราชวังจันทร์ จังหวัดพิษณุโลกได้มีการประกาศคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า ประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่าพิษณุโลกด้วย การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ครอบคลุมและเหมาะสมกับผู้ใช้ประโยชน์ เทศบาลนครพิษณุโลกเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จะช่วยส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้น จึงได้เน้นการพัฒนาระบบไฟฟ้า ประปา ระบบคมนาคมที่เกี่ยวข้องโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ส่งผลให้มีการพัฒนาด้านอื่นๆพร้อมกันไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านการศึกษา การท่องเที่ยว สาธารณสุข ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ลดปัญหาอาชญากรรม ลดอัตราการเสียชีวิต เนื่องจากการเข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการปรับปรุงเส้นทางการคมนาคมและขนส่งให้มีมาตรฐาน ตลอดจนปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค เพื่อรองรับการขยายตัวของสังคมเมือง โดยในเทศบัญญัติงบประมาณประจำปี 2564 เทศบาลได้ทำการก่อสร้างปรับปรุงถนนจำนวน 24 สาย เพื่อความปลอดภัย ลดอุบัติเหตุในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามสถานที่สาธารณะต่างๆ สำหรับการรองรับการใช้งานของประชาชนทุกกลุ่มวัย รวมถึงผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ หรือผู้ทุพพลภาพด้วย พร้อมกันนี้ยังปรับปรุงระบบประปาและท่อเมนจ่ายน้ำประปาในเขตเทศบาล ลดปัญหาท่อเก่าแตกรั่ว น้ำประปาไหลอ่อนขุ่น ลดการสูญเสียน้ำประปา เพิ่มแรงดันในเส้นท่อ ทำให้น้ำใสไหลแรงตลอดเวลา การยกระดับคุณภาพชีวิตสำหรับผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาส โดยการสำรวจข้อมูลที่อยู่อาศัยและสภาพความเป็นอยู่ผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาส พร้อมให้ความช่วยเหลือพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยได้งบประมาณสนับสนุนจากธนาคารอาคารสงเคราะห์และบูรณาการร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวร ออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของแต่ละครัวเรือน และได้รับสนับสนุนแรงงานจากกองทัพภาคที่ 3 ในการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านอาคารที่อยู่อาศัยด้วย การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน จัดฝึกอบรมกิจกรรมสร้างทักษะงานประดิษฐ์และอาชีพสำหรับผู้สูงอายุและสตรี ประเภทอาหารและเครื่องดื่มและงานประดิษฐ์ โดยสนับสนุนงบประมาณให้กับชุมชนเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการภัยพิบัติและสาธารณภัย เทศบาลนครพิษณุโลกจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุสาธารณภัยตลอด 24 ชั่วโมง จำนวน 3 หน่วยย่อยประกอบด้วย 1. สถานีสองแคว 2. สถานีประชาอุทิศ 3. สถานีเรือนแพ โดยมีภารกิจในการเฝ้าระวังตรวจตารับแจ้งเหตุเกี่ยวกับสาธารณภัย พร้อมทั้งการออกระงับเหตุต่างๆ เพื่อเป็นการลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นอกจากนี้ยังประสานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชน เช่น หน่วยงานบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สถานีตำรวจในพื้นที่ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนได้อย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ การป้องกันและการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เทศบาลนครพิษณุโลกได้ติดตั้งไฟส่องสว่างในพื้นที่สาธารณะและพื้นที่เสี่ยงต่างๆ ครอบคลุมในเขตเทศบาล และการดำเนินโครงการสายตรวจเทศกิจ 24 ชั่วโมง โดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่เทศกิจปฏิบัติงานในการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง และการรักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชนตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งได้ดำเนินโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก ในการบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนอีกทางหนึ่งด้วย เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเมืองที่คนมีความสุข เทศบาลนครพิษณุโลกให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพราะถือเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยพัฒนาในทุกมิติ ทุกช่วงวัย และตลอดช่วงชีวิต ควบคู่กับการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม เพื่อให้ประชาชนมีวิถีชีวิตที่ดี มีจิตสำนึกในการสร้างสังคมที่น่าอยู่โดยการพัฒนาระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ทั้งในระบบและนอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัย และส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กพิเศษ ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่ เป็นผู้ถ่ายทอดให้ความรู้ทั้งออนเซตหรือออนไลน์ ตามสถานการณ์สังคมในช่วงนั้นๆ อาทิ การอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทย การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การพัฒนาทักษะสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยีรวมถึงการส่งเสริมการเข้าถึงความเท่าเทียมในการศึกษา โดยจัดครูเดินสอนให้กับเด็กด้อยโอกาส จัดมอบทุนการศึกษาโดยกองทุนสวัสดิการชุมชนและภาคีเครือข่าย พร้อมสร้างอุทยานแห่งการเรียนรู้ และปรับปรุงศูนย์ ICT เพื่อเป็นพื้นที่ให้กับเด็กและเยาวชน มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรม และการแสดงความรู้นิทรรศการและนวัตกรรม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้านเทคโนโลยี จัดทำข้อมูลทางสุขภาพและสังคม เพื่อประกอบการระดมความคิดเห็นของกลุ่มภาคีเครือข่าย ในการติดตามประเมินผล และวางแผนส่งเสริมสุขภาวะที่เหมาะสม ตรงตามความต้องการของชุมชน กลุ่มเป้าหมาย เช่น โครงการคุณแม่วัยใส โครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ การจัดเก็บข้อมูลอัตราการเกิดโรค เป็นต้น เสริมสร้างการจัดการสุขภาวะในทุกรูปแบบที่นำไปสู่การมีศักยภาพในการจัดการสุขภาวะที่ดีได้ด้วยตนเอง โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม เช่น การรักษาโรคเบื้องต้น ซึ่งจัดบริการทั้งเชิงรุกและรับ พร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ในการดำเนินการ เช่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลรัฐและเอกชน รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาวะของตนเองให้มีความเหมาะสม และมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในการดำรงชีวิต เช่น กิจกรรมการออกกำลังกายของผู้ประกอบการค้า การป้องกันและควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่คุกคาม เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาสุขภาวะ เช่น การป้องกันและควบคุมโรคที่มีสัตว์เป็นพาหะ งานคุ้มครองผู้บริโภค การป้องกันและแก้ไขปัญหาสุราบุหรี่ยาเสพติด และอบายมุข การทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อการจัดระบบวางระเบียบวัดให้เป็นพื้นที่สำหรับพุทธศาสนิกชน เป็นพื้นที่พร้อมให้บริการสำหรับปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งดำเนินการรับมือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการกำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาและกำกับดูแล ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์ม เพื่อส่งเสริมการป้องกันโรคให้กับประชาชน โดยประสานการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้บริการฉีดวัคซีน ณ หน่วยรับบริการ และจัดบริการเคลื่อนที่ไปให้ประชาชนได้อย่างทั่วถึง เสริมสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งอบอุ่น โดยการวางรากฐานการส่งต่อเด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพสู่การพัฒนาในช่วงอายุถัดไปได้แก่ โครงการเพื่อนใจวัยรุ่นที่เตรียมความพร้อมให้แก่พ่อแม่ก่อนตั้งครรภ์ โครงการอนามัยแม่และเด็ก ซึ่งดำเนินกิจกรรมในกลุ่มแม่วัยใสที่ด้อยโอกาส พัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทุกกลุ่ม โดยการจัดระบบดูแลสุขภาพแบบองค์รวมและสวัสดิการสังคมอย่างบูรณาการที่ไม่ทอดทิ้งกัน โดยบุคลากรสหวิชาชีพภาคีเครือข่ายและแกนนำจิตอาสา ผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และสร้างโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากร ลดภาระค่าใช้จ่าย พร้อมอำนวยความสะดวก หรือช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้ที่มีปัญหาด้านเคลื่อนไหว ให้ยืมใช้กายอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ โดยผ่านเว็บแอปพลิเคชัน จัดทำพินัยกรรมชีวิต หรือหนังสือแสดงเจตนา เพื่อระบุชัดเจนถึงความต้องการในการดูแลรักษาระยะสุดท้าย จัดสภาพแวดล้อมทางกายที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและเอื้อต่อการมีกิจกรรม สำหรับยกระดับภาวะของสังคม คิดเป็น20%ของพื้นที่สาธารณะ จัดทำทางจักรยานและกำหนดพื้นที่ Bike Time Zone มีสวนสาธารณะและลานกิจกรรมขนาดใหญ่ 3 แห่ง ลานออกกำลังกายสี่มุมเมือง จุดออกกำลังกายพร้อมอุปกรณ์ทุกชุมชน สโมสรสุขภาพ 1 แห่ง รวมทั้งส่งเสริมศักยภาพทางกีฬาที่หลากหลาย ตามความถนัดหรือความสนใจเฉพาะบุคคล และพัฒนาทักษะสู่ความเป็นเลิศ เทศบาลนครพิษณุโลกต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เทศบาลนครพิษณุโลกพร้อมรับการเป็นศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือตอนล่าง มีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าและบริการ รวมทั้งเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต ซึ่งมีการเติบโตเมืองอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดด ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจเกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ เทศบาลนครพิษณุโลกจึงพัฒนางานส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมของเมืองแบบมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ในปลายปี 2563 เทศบาลนครพิษณุโลกร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ ติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศ ณ บริเวณสวนชมน่านฝั่งตะวันตก ถนนวังจันทร์ บริเวณหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอากาศ และเตรียมการรับมือกับวิกฤตฝุ่น PM 2.5 โดยมีการรายงานสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างถูกต้องและแม่นยำผ่านแอปพลิเคชัน Air 4 ไทยในปี 2564 พบว่าค่าดัชนีคุณภาพอากาศมีอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีค่าเฉลี่ย 25.42 แต่ยังคงพบการมีค่าเฉลี่ยสูงเกินมาตรฐานจำนวน 46 วัน ดังนั้นในปี 2565 เทศบาลนครพิษณุโลกจึงขยายจุดติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศครอบคลุมพื้นที่ 40 แห่ง โดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนประกอบด้วย วิทยาลัยพลังงานทดแทนและสมาร์ทกริดเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนเรศวร บริษัทไทยโซลาร์เวย์ และบริษัทโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน ดำเนินการติดตามวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์เพื่อเฝ้าระวังและควบคุมสถานการณ์ ดำเนินการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างต่อเนื่อง รวมถึงส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายใต้การมีส่วนร่วมในการออกแบบปรับปรุงดูแลภูมิทัศน์เมือง ส่งเสริมการปลูกไม้ผลในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งนับว่ามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและเสียง ช่วยรักษาสมดุลระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม โดยมีพื้นที่สีเขียวคิดเป็น 22.34 ตารางกิโลเมตรต่อคน จากสภาพบริบทเมืองที่มีประชากรพักอาศัยที่ปรากฏในฐานทะเบียนและประชากรแฝงอีกจำนวนมากผ่านเข้าออกเพื่อทำงานค้าขายรวมทั้งมาใช้บริการในเขตเมืองเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มีปริมาณขยะเฉลี่ยวันละ 1.46 กิโลต่อคน ทั้งนี้เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเมือง ลดปริมาณขยะและค่าใช้จ่ายเพื่อการกำจัด และที่สำคัญคือลดการเกิดสภาวะโลกร้อน เทศบาลนครพิษณุโลกได้พัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องโดยการเน้นการมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะและจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางของประชาชนและภาคีเครือข่ายในการคัดแยกขยะอินทรีย์จากตลาดสดไปทำปุ๋ย จัดตั้งถังขยะแต่ละประเภทครอบคลุมทุกพื้นที่ เช่น ถังขยะติดเชื้อรองรับหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วจำนวน 83 แห่ง ถังขยะอันตรายจำนวน 90 แห่ง เป็นต้น จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยการร่วมมือ เช่น โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยการจัดการขยะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน EHA ได้รับรางวัลเกียรติบัตรหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น พิษณุโลกเมืองสะอาด และมีผู้สนใจศึกษาดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้ ชุมชนสระสองห้อง และชุมชนชาญเวชกิจทั้งสองแห่งอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เทศบาลนครพิษณุโลกมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติน้ำ โดยการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษน้ำเสียให้มีการจัดการอย่างเหมาะสม โดยน้ำเสียจากพื้นที่จะเข้าสู่สถานีจำนวน 6 แห่ง และส่งต่อไปบำบัดที่สถานีบำบัดน้ำเสียหนองอีเฒ่า และน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้วจะปล่อยลงสู่คลองจันทน์และจะมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำหลังจากบำบัดแล้วทุกปี และดำเนินการตรวจสอบคุณภาพน้ำทิ้งจากชุมชนร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าสาขาพิษณุโลกเดือนละครั้ง เพื่อให้ประชาชนบริเวณข้างเคียงมีความมั่นใจในการนำไปใช้ในการทำการเกษตรต่างๆ ส่งผลให้ประชาชนมีน้ำในการทำเกษตรกรตลอดทั้งปี โดยออกเทศบัญญัตินครพิษณุโลกเรื่องการติดตั้งบ่อดักไขมันบำบัดน้ำเสียในอาคาร พ.ศ. 2551 โดยให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคารที่มีการปลูกสร้างใหม่ดำเนินการติดตั้งบ่อดักไขมันสำหรับอาคารใหม่ให้แล้วเสร็จก่อนเข้าพักอาศัยหรือใช้สอย หากอาคารใดอยู่ในระหว่างการปลูกสร้างในวันที่เทศบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้ ก็ให้ดำเนินการติดตั้งบ่อดักไขมันเช่นเดียวกัน รวมทั้งให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์พลังงาน เปลี่ยนหลอดไฟของหน่วยงานเป็นหลอด LED ดำเนินการเปลี่ยนโคมไฟถนนแบบหลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด 40 วัตต์ จำนวน 6,000 โคม ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้า 240 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เปลี่ยนเป็นหลอด LED ขนาด 18 วัตต์ ใช้พลังงานไฟฟ้า 108 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ทำให้สามารถประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ถึง 132 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ภายใต้เงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี การที่จะบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนได้นั้น จึงต้องคิดหาวิธีปฏิบัติเพื่อลดรอยเท้าทางนิเวศลงอย่างเร่งด่วน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้หน่วยงานและสถานที่ประกอบการร่วมกันดำเนินงานในสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสังคม เช่น การทำปุ๋ยหมักระดับครัวเรือนจำนวน 66 แห่ง โรงแรมสีเขียวระดับท้องถิ่นจำนวน 10 แห่ง วัด 15 แห่ง สถานศึกษาปลอดขยะ การจัดจุดจำหน่ายพืชผักปลอดสารในตลาดสดทุกแห่ง เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเทศบาลแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี การเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดีของเทศบาลนครพิษณุโลก ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาในทุกๆด้าน และมุ่งเน้นในการพัฒนาองค์กรให้มีความพร้อม บุคลากรให้มีคุณภาพ มีระบบการบริหารจัดการที่ดี พร้อมทั้งมีบรรยากาศในการทำงานที่ดี การกำหนดวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ พร้อมแปลงไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เทศบาลนครพิษณุโลกได้กำหนดวิสัยทัศน์ให้พิษณุโลกเป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์สวยงามประชาชนมีความสุข โดยส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่น ประชุมประชาคมแผน จัดทำแผนพร้อมเปิดเวทีให้แสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทำให้เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเข้าสู่การเข้ารอบการตรวจประเมินรอบสุดท้ายรอบที่ 3 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี 2565 ได้รับรางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติ ประจำปี 2556 รางวัลการพัฒนาการบริการเป็นเลิศระดับดีเด่น จากการนำเสนอ OPD แผนไทยที่บ้าน โดยสำนักงานกพร.ได้รับรางวัลเพื่อยกย่องในฐานะส่วนราชการหน่วยงานที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2564 ในเรื่องการสนับสนุนขับเคลื่อนงานด้านการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของจังหวัดพิษณุโลก และเกียรติบัตรด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ได้รับรางวัลหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นในการขับเคลื่อนพิษณุโลกเมืองสะอาดด้วย การพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความรู้และเชี่ยวชาญในงานที่รับผิดชอบ เทศบาลนครพิษณุโลกส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีการเพิ่มพูนด้านความรู้ ทักษะในการปฏิบัติงานทุกด้าน เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความรอบรู้และความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่ เช่น การส่งบุคลากรเข้ารับการอบรม รวมทั้งการสร้างความเข้าใจในการทำงานให้ไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อตอบสนองนโยบายเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด การสร้างองค์กรเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ นอกเหนือจากการส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมแล้ว ยังเปิดเวทีให้บุคลากรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มเติม เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ และการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานร่วมกัน ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพสูงสุด การสนับสนุนให้เกิดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในการทำงานให้เอื้อต่อคุณภาพชีวิตที่ดีเทศบาลนครพิษณุโลกได้ปรับปรุงอาคารสถานที่สำนักงาน พร้อมปรับปรุงสภาพสิ่งแวดล้อมขององค์กร พร้อมสร้างบรรยากาศในการทำงานที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ปฏิบัติงาน และผู้ที่เข้ามาใช้บริการทั้งหมดของเทศบาล การส่งเสริมให้ผู้บริหารและบุคลากรมีคุณธรรมจริยธรรมในการบริหารและการทำงานตามมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลนครพิษณุโลกได้จัดให้มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติราชการเพื่อป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบแก่บุคลากรของเทศบาลเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรได้มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงจริยธรรมและหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานราชการส่งเสริมให้มีความรู้ความเข้าใจกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติงานราชการทางการปกครองและความรับผิดทางละเมิดและการฟ้องคดีปกครองได้อย่างถูกต้องและให้การปฏิบัติงานของเทศบาลตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีกระบวนการตอบสนองต่อการให้บริการ ขอรับบริการ และการจัดเรื่องร้องเรียนของประชาชนอย่างครบถ้วนและเป็นระบบ เทศบาลนครพิษณุโลกอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้าถึงบริการได้หลากหลายช่องทาง เช่น เว็บไซต์เทศบาล เคาน์เตอร์บริการในสำนักงาน หน่วยบริการเคลื่อนที่ และเปิดช่องรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ในหลากหลายช่องทาง เช่น การเข้ามาแจ้งเรื่องด้วยตนเองที่เทศบาล การโทรศัพท์เข้ามาแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ แจ้งผ่านทางหน้าเว็บไซต์เทศบาล การแจ้งผ่านตู้ปน. หรือจะแจ้งผ่านสื่อต่างๆของทางเทศบาล ซึ่งในขณะนี้เทศบาลนครพิษณุโลกได้สร้างศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ที่ชื่อว่าพิษณุโลกคอนเน็กเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง การรับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านจะส่งถึงมือผู้บริหารโดยตรงผ่านทางมือถือเพียงเครื่องเดียว การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและผลงานของทางเทศบาล โดยการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและผลงานในหลากหลายช่องทาง หลากหลายสื่อ เช่น เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ รถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ บอร์ดประชาสัมพันธ์ในอาคาร ป้ายประชาสัมพันธ์ เสียงตามสาย วารสารเทศบาล รายการวิทยุเทศบาลพบประชาชน ผ่านทางสถานีวิทยุ สวท.พิษณุโลก สังคมออนไลน์ ไลฟ์สดรายการคุยกับนายกเปรม ผ่านทาง Facebook LINE ของทางเทศบาล และเว็บไซต์ของเทศบาล ความร่วมมือในการดำเนินงานกับหน่วยงานอื่น เช่น ร่วมมือกับจังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรมต่างๆภายในจังหวัด เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ร่วมมือกับโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกในการรองรับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ให้กับประชาชน ร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกในการนำร่องโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวร บริษัทไทยโซลาร์เวย์ และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ในการติดตามวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์เฝ้าระวังการควบคุมสถานการณ์มลพิษทางอากาศ PM 2.5 ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2565 นวัตกรรมพัฒนาเมืองด้านต่างๆ เทศบาลนครพิษณุโลกนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น การให้บริการประชาชนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สะดวกรวดเร็ว รวมไปถึงการควบคุมประชากรสัตว์จรจัด ป้องกันโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน นอกจากนี้เทศบาลนครพิษณุโลกมีนโยบายมุ่งสู่ความเป็น Smart City ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเริ่มที่การสร้างแอปพลิเคชัน Smart ประปา เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการชำระค่าบริการผู้ใช้น้ำ การแจ้งปัญหา ลดปัญหาการไม่ได้ใบแจ้งหนี้ และสามารถตรวจสอบข้อมูลการใช้น้ำได้อย่างถูกต้องและแม่นยำด้วย เทศบาลนครพิษณุโลกเรามุ่งพัฒนาสู่การก้าวเป็นนครแห่งความสุข เสริมสร้างคุณภาพชีวิต โดยให้ความสำคัญในการพัฒนาให้คนมีความสุข โดยให้ความสำคัญในการพัฒนาให้คนมีความเป็นอยู่ที่ดี ในสังคมที่มีความสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยมีหลักธรรมาภิบาล เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และการบริหารจัดการที่ดี ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า พิษณุโลกเป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์สวยงาม ประชาชนมีความสุข เราพร้อมพาเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองที่น่าอยู่ เตรียมรับความเปลี่ยนแปลงในอนาคต เพื่อให้ประชาชนมีความสุขต่อไป